สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพอดแคสต์เดี๋ยวเล่าให้ฟังจากทางช่องดาวลูกเป็ดนะครับ ซึ่งทุกคนครับวันนี้เป็ดมีเรื่องราวในประวัติศาสตร์ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่น่าเศร้าครับ แล้วก็เป็นเรื่องราวที่ถูกบันทึกในประวัติศาสตร์ และถูกพูดถึงมาเป็นระยะเวลายาวนานเป็นร้อยปีแล้วนะครับ เป็ดพูดถึงการสังหารช้างแมรี่ ซึ่งเป็นช้างที่ถูกคณะละครสัตว์นะครับนำตัวไปแสดงแล้วก็ท้ายที่สุดเขาถูกแขวนคอนะครับ ซึ่งเรื่องราวของแมรี่จะเป็นอย่างไรนั้น มาติดตามรับชมกัน ใครที่กำลังรับชมอยู่นะครับ ก่อนไปฟังกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับดาวลูกเป็ดด้วย และที่สำคัญคอมเมนต์ด้านล่างพูดคุยและเป็นกำลังใจให้เป็ดด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ เรื่องราวของช้างแมรี่นะครับที่ถูกประหารชีวิต เป็นความผิดคนหรือช้างกันแน่นะครับ วันนี้เรามาไขปริศนากัน เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อราวคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ ถึง สิบสาม กันยายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก นะครับ ช้างแมรี่เป็นช้างเอเชียเพศเมีย หนักประมาณ ห้า ตันครับ ซึ่งทำการแสดงอยู่ที่คณะละครสัตว์ Spark World Famous Show ของชาลีสปาร์คในสหรัฐอเมริกา ถูกสั่งประหารชีวิตด้วยการแขวนคอเมื่อคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก ใกล้เมืองออวินส์ รัฐเทนเนสซี เพราะสังหารครูฝึกคนหนึ่งตายที่เมืองคิงสปอร์ตนะครับ โดยสาเหตุการสังหารของครูฝึกที่เกิดขึ้นเรามาตีความกันครับว่าเป็นความผิดช้างหรือคนกันแน่ ก่อนอื่นขออนุญาตเกริ่นก่อนนะครับว่าครูฝึกช้างที่โดนแมรี่ทำร้ายเนี่ยคือใครนะฮะ เขาเป็นชายเร่ร่อนคนหนึ่งครับ นามว่าเรส เอลริกส์นะครับ เขามีอาชีพเป็นเสมียนชั่วคราวที่โรงแรมแห่งหนึ่งครับ โดยในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก เนี่ย เอลริกเนี่ยมารับจ้างเป็นผู้ช่วยฝึกช้างที่คณะละครสัตว์ข้างต้นนะครับ ที่เราได้เกริ่นมาเนาะ แม้ว่าเขาไม่มีคุณสมบัติที่จะฝึกช้างก็ตาม เอริกถูกช้างแมรี่สังหารตายที่เมืองคิงสปอร์ตในยามเย็นวันถัดมาทันทีนะครับ ระหว่างที่เขานำโขลงช้างออกฝึกเดินขบวน แล้วขึ้นขี่หลังช้างแมรี่เดินนำขบวนในฐานะดาวเด่นของการแสดงชุดนั้น ส่วนเรื่องแอริกถูกสังหารเป็นเช่นไร มีผู้ให้ถ้อยคำไว้หลายประการเลยครับ เช่น ดับเบิลยู เอส Coleman นะครับ อ้างว่าอยู่ในเหตุการณ์และระบุว่าช้างแมรี่ย่อตัวลงแทะซีกแตงโม แอริกจึงเอาตะขอสับช้างแมรี่ที่บริเวณหลังใบหู ช้างจึงโกรธ เอางวงฉุดแอริกขึ้น แล้วโยนแอริกใส่แท่นวางเครื่องดื่มอย่างแรงนะครับ ก่อนกระทืบเข้าและขยี้ศีรษะแอริก จนทำให้แอริกถึงแก่ความตายทันทีนะฮะ ส่วนรายงานข่าวในหนังสือพิมพ์สมัยนั้นฉบับหนึ่งนะครับระบุว่าได้ข่าวจากทางเจ้าหน้าที่นครจอห์นสัน พรรณนาว่าช้างแมรี่นั้นนะครับเอางวง ฟาดไปยังแอริกนะครับชูเขาขึ้นกว่าสิบฟุตกลางอากาศแล้วทุ่มเขาลงพื้นอย่างเกรี้ยวกราดว่ากันว่าหลังจากนั้นมันเอางาใหญ่ยักษ์แทงทะลุร่างกายเขาเต็มแรงแห่งความเกรี้ยวโกรธเยี่ยงสัตว์ป่าเถื่อนและสัตว์ตัวนั้นกระทืบร่างอันใกล้ตายของแอริกจนเหมือนจะแสวงหาชัยชนะในการเข่นฆ่า แล้วแกว่งตีนขนาดใหญ่ของมันนะฮะทันใดเตะเข้าร่างเขาไปในฝูงชนซึ่งเรื่องที่สองเนี่ยส่วนตัวแอดมองว่ามันอาจจะผ่านการปรุงแต่งเรื่องไปหน่อยเพื่อความดุเดือดตามเอกลักษณ์การเขียนข่าวซึ่งปัจจุบันก็ยังเห็นกันอยู่ว่ามีการเขียนข่าว เว่อร์ๆลักษณะนี้ในบางเรื่องนะครับ โดยหลังจากนั้นก็มีเหตุความวุ่นวายนะครับของคนจำนวนมากนะครับไปสู่การถูกสั่งประหาร เหตุการณ์ต่อมาเป็นอย่างไรนั้นรายละเอียดค่อนข้างยุ่งเหยิงปนเปื้อมากเลยครับคุณผู้ฟังในเรื่องเล่าขานของชาวบ้านเนี่ยมันก็จะมีเรื่องจริงเรื่องเท็จสลับปรับเปลี่ยนปนกันไปนะครับและรายงานมากมายบนหนังสือพิมพ์ที่เน้นขายข่าวแบบจับกระแสล้วนๆเลย เนื้อหาส่วนใหญ่ระบุว่าหลังจากนั้นช้างแมรี่สงบลงได้และไม่ได้เข้าโจมตีผู้คนที่มุงดูอยู่แต่อย่างใด ส่วนผู้คนเหล่านั้นเริ่มตะโกนว่าฆ่าช้างเสียเอาช้างไปฆ่าเอาช้างไปฆ่าอย่างเดียวเลยไม่กี่นาทีให้หลังนะครับช่างตีเหล็กคนหนึ่งนะฮะเขาได้หยิบปืนขึ้นมาครับเพื่อยิงขู่แมรี่ไปห้านัดแต่ก็ไม่เกิดผลอันใดเลยครับแมรี่ไม่ได้แตกตื่นอะไรเลย ขณะเดียวกันนะครับผู้บริหารเมืองหลายแห่งในแถบนั้นครับคุณผู้ฟังพอเขาได้ยินแล้วก็ประชาชนตกใจเนี่ย เขาก็เหมือนมีการประกาศนะครับออกมาว่า ไม่ให้คณะละครสัตว์เนี่ยเข้าเมืองครับถ้ายังมีช้างแมรี่มาด้วยเพราะว่าเหมือนกับเขาเป็นห่วงด้านความปลอดภัยของประชาชนของเขา สถานการณ์เกิดขึ้นแบบนี้สุดปุ๊บเนี่ยชาลีสปาร์คครับเจ้าของละครสัตว์เนี่ยเขาจึงต้องฝืนใจตัดสินใจเอาช้างแมรี่ไปฆ่าในที่สาธารณะครับ สถานการณ์จะได้คลี่คลายลงโดยเร็วนะฮะอันนี้คือความคิดของเขานะ ในวันถัดมาครับในวันที่สิบสามกันยายนคริสตศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก ซึ่งก็บรรยากาศมีฝนตกปล่อยๆหมอกจัดๆนะครับช้างแมรี่ถูกขนขึ้นรถรางครับไปยังเทศมณฑลยูนิคอย รัฐเทนเนสซีเพื่อประหารชีวิตที่ลานของการรถไฟคลินฟิลด์นะครับโดยในเหตุการณ์นี้มีผู้คนมาชมทั้งร่วมๆแล้วฮะประมาณ สองพันห้าร้อย คนในจำนวนนี้รวมถึงเด็กเกือบทั้งหมดของเมืองด้วย ช่วงระยะเวลาระหว่าง สิบหกถึงสิบเจ็ด นาฬิกาของวันที่ สิบสาม กันยายนช้างแมรี่ถูกเชือกคล้องคอนะครับอยู่บนปั้นจั่นรถไฟเพื่อประหารชีวิตครับ ในการลงมือครั้งแรกช้างแมรี่ร่วงตกมากระแทกพื้นอย่างแรงจนสะโพกหัก เด็กที่ยืนชมอยู่เบื้องล่างแตกตื่นกันจ้าละหวั่นเลยครับจึงมีการพยายามแขวนคอช้างแมรี่ที่บาดเจ็บหนักอยู่แล้วนั้นอีกครั้งหนึ่ง และครั้งนี้พวกเขาก็ฆ่าช้างสำเร็จ หลังจากนั้นมีการเรียกสัตวแพทย์มาชันสูตรยืนยันการตายแพทย์ตรวจพบว่าช้างแมรี่มีอาการปวดอย่างหนักอยู่ในงาใกล้กับบริเวณที่ครูฝึกเอาตะขอสับลงไปเมื่อโดนตะขอสับจึงกระตุ้นความเจ็บปวดและเกิดการเกรี้ยวกราดขึ้นมาได้จนนำไปสู่เหตุการณ์สังหารครูฝึกในเหตุการณ์ที่ผ่านมาและเมื่อพวกเขาฆ่าช้างแมรี่กันแล้วนะครับเขาก็ได้นำช้างไปฝังไว้ที่บริเวณริมทางรถไฟทันที โดยมีภาพถ่ายช้างแมรี่ถูกประหารภาพหนึ่งซึ่งได้รับการเผยแพร่อย่างกว้างขวางแต่ที่ผ่านมามันอาจจะถูกการตกแต่งภาพบ้างเล็กน้อยมาเรื่อยๆนะฮะดังนั้นหลายปีหลังจากประหารเนี่ยมีนิตยสารชื่อว่าอาโกซี่นะครับจึงออกมาตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับข้อเท็จจริงของภาพดังกล่าวว่าจริงเท็จแค่ไหนกัน และไม่ว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นมามากกว่าร้อยปีแล้วแต่เมื่อเราย้อนอ่านอีกครั้งมันก็ทำให้เราพยายามที่จะหาสาเหตุที่แท้จริงอยู่เรื่อยๆนะครับซึ่งข้อความหลังจากนี้คือความคิดเห็นของแอดเองไม่เกี่ยวกับผู้ใดและไม่พาดพิงใครทั้งสิ้น แอดมองว่าจากข้อความการชันสูตรของสัตวแพทย์นะครับที่บอกว่าช้างแมรี่มีอาการบาดเจ็บอยู่แล้วที่บริเวณใกล้งาและเมื่อโดนตะขอสับเขาจึงโกรธและทำร้ายครูฝึกถ้าเป็นไปตามนี้จริงแอดมองว่ามันคือสัญชาตญาณของสัตว์ครับที่เขาจะปกป้องตัวเองด้วยเหตุการณ์นี้สร้างความโกรธให้แก่ผู้คนและสร้างความกลัวให้แก่ เจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้ปกครองรัฐต่างๆที่พยายามจะปกป้องประชาชนของตัวเองด้วยจนนำไปสู่การตัดสินใจของเจ้าของละครสัตว์เพื่อความอยู่รอดของตนเองและลูกน้องจึงได้ทำเรื่องแบบนี้ขึ้นมา แอดมองว่ามันมีหลายเหตุผลมากๆครับกับเรื่องนี้ที่มีที่มาที่ไปหลายอย่างแต่สุดท้ายเป็ดก็ยังน้อยๆและเศร้าอยู่นะครับเพราะว่าแมรี่เนี่ยเขาไม่มีแม้แต่โอกาสที่ได้แก้ตัวหรือโอกาสได้พูดอะไรเลยเขาก็โดนมนุษย์ตัดสินชีวิตเข้าไปแล้วครับ ซึ่งเรื่องราวของแมรี่เนี่ยมันก็ค่อนข้างสะเทือนใจสำหรับคนที่รักสัตว์อย่างเหมือนเป็ดเหมือนกันเพราะว่าเป็ดก็รักสัตว์มากๆนะครับแล้วก็ เนื่องจากว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อหนึ่งร้อยปีที่แล้วซึ่งณตอนนี้เราก็ไม่สามารถไปตัดสิน ระยะเวลาหรืออดีตการได้ว่าหนึ่งร้อยปีที่แล้วนั้นควรทำอย่างไรหรือไม่ควรทำอย่างไรดังนั้นแล้วทุกคนฟังเรื่องราวที่เป็ดเล่าให้ฟังก็เก็บไว้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจแล้วก็ ประวัติศาสตร์มันเกิดขึ้นมาแล้วเราก็ยอมรับและเรียนรู้จากความผิดพลาดในประวัติศาสตร์และไม่ให้มันเกิดซ้ำรอยเดิมนะครับก็คือเหมือนเหมือนเขาว่ากันว่าอย่าให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยการสังหารช้างหรือว่าการใช้งานสัตว์เนี่ยอีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นเรื่องสำคัญมากๆว่าคุณใช้งานเขาคุณรู้วิธีการจัดการหรือไม่และเราต้องเรียนรู้ว่าสัญชาตญาณสัตว์นั้นเขามีสัญชาตญาณในการปกป้องตัวเขาอยู่แล้วดังนั้นแล้วคำถามที่ติดอยู่ในใจเป็ดก็คือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ช้างหรือคนกันแน่ที่ผิด แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ คิดว่าช้างหรือคนกันแน่ที่ผิด ยังไงอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้เป็ดต้องขอตัวลาไปแล้วสำหรับคลิปหน้าจะมีเนื้อหาสาระดีๆอะไรมาให้ทุกคนได้ชมกันอีกก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ